ตอกตัดทาเดอะซีรีย์รามเกียรติ์วันนี้เสนอตอนฤาษีกไลยโกฎฤาษีกไลยโกฎนี่ก็เป็นลูกครึ่งระหว่างฤาษีกับกวางพ่อเป็นฤาษีแม่เป็นกวาง ตัวนี่จะเป็นคนแต่ตั้งแต่คอขึ้นไปนี่ก็จะเป็นกวางเลยครับ ตั้งแต่เกิดมาฤาษีตนนี้ก็อยู่แต่ในป่าเลยครับ ไม่เคยออกมาเจอมนุษย์เลย เจอแต่สัตว์ไม่เคยเจอมนุษย์ตนใดเลย เกิดมาก็เจอแต่พ่อกับแม่ แต่แม่ก็เป็นกวาง เป็นฤาษีที่บำเพ็ญฌานตบะอย่างแก่กล้านับว่าเป็นฤาษีลำดับต้นๆที่มีฤทธานุภาพมาก เริ่มเรื่องนี่มันก็มีอยู่ว่ามีอยู่วันหนึ่งฤาษีก็เข้าบำเพ็ญเพียรตบะนั่งสมาธิโดยญาณตบะอันแก่กล้าของฐานนี้ทำให้ฝ่าฝนไม่ได้ตกตามฤดูกาลเพราะกลัวที่จะมารบกวนฤาษีขณะนั่งสมาธิอยู่นั่งสมาธิจนเพลินจนไม่ได้รู้ว่าฝ่าฝนนี่ไม่ได้ตกตามฤดูกาลไปจนถึง3 ปีเลยนั่งสมาธิอยู่ปานนั้นแหละ3 ปีเต็มๆซึ่งที่ฤาษีนั่งสมาธิอยู่นี่ก็ไม่ไกลกับเมืองเมืองหนึ่งทำให้ชาวบ้านนี่เดือดร้อนเป็นอย่างมากเพราะว่ามีชาวเกษตรกรทำเกษตรกรรมเลี้ยงปลาปลูกผักก็เดือดร้อนกันไปหมดครับแน่นอนว่าพระมหากษัตริย์ในสมัยโบราณนี้ต้องดูแลปากท้องพี่น้องประชาชนแม้กระทั่งเรื่องฟ้าฝนไม่ตกตองตามฤดูกาลก็เป็นหน้าที่ของพระมหากษัตริย์เพราะเขาถือว่าพระมหากษัตริย์นี่เป็นคนใกล้ชิดกับเทพเจ้าเทพเทวดาเมื่อฟ้าฝนไม่ตกกษัตริย์ก็ต้องทำพิธีขอฝน กษัตริย์เมืองนี้ก็เหมือนกษัตริย์ทั่วไปเลยเลยครับทำพิธีขอฝนไปห้าร่างทรงไปห้าพราหมณ์มาทำนายแต่เมื่อทำอย่างไรฝนก็ไม่ตกใช้เวลาบวงสรวงทำอยู่พันนี้ระยะเวลา7 เดือนกับ7 วันครับแต่เป็นความโชคดีของพระราชาครับมีนายพรานตนหนึ่งมาขอเข้าเฝ้าพระราชาและทูลให้พระองค์ได้ทราบว่าด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมก็เดชะข้าพระพุทธเจ้านี่เป็นพรานเดินอยู่ในป่าข้าพเจ้ารู้หมดว่าทำไมคนจึงไม่ตกต่อให้พระองค์บวงสรวงสัก100 วันก็คนไม่ตกเพราะเกิดจากสาเหตุว่ามีฤาษีตนหนึ่งนั่งบำเพ็ญเพียรภาวนาทำให้ขวาคนกริ่งใจไม่อาจให้มารบกวนตามาของฤาษีทำให้คนไม่ตกอยู่เลย3 ปีเดือดร้อนกันไปหมดปัญญากาพระราชาตบหน้าแข็งดังพัง ทีนี้กูเกาถูกที่คันแล้วว่าแล้วทำไมฝนมันไม่ตกบวงสรวงเท่าไรก็ไม่ตกพระราชาก็นั่งคิดว่าทำเพื่อให้ฤาษีตนนี้ออกจากสมาธิบำเพ็ญเพียรก็เลยเรียกลูกสาวเข้ามาหาชื่อว่านางอรุณวดีเป็นผู้หญิงที่สวยมากๆและพระราชาได้พูดกับลูกว่านี่อรุณวดีเธอรู้ใช่ไหมว่าตอนนี้บ้านเมืองเราฟ้าฝนมันไม่ตกประชากรเดือดร้อนกันไปทั่วพอได้รู้สาเหตุแล้วมันเกิดจากฤาษีตนหนึ่งนั่งบำเพ็ญเพียรตบะทำให้ฝนไม่ตกพ่ออยากให้เธอเนี่ยไปทำลายสมาธิเธอรู้ใช่ไหมว่าต้องทำยังไงเพื่อบ้านเมืองของเราลูก นางอรุณวดีทั้งรักพ่อและรักประเทศชาติก็เลยตัดสินใจเข้าไปในป่า นางอรุณวดีนี่ก็ยกกองทัพทหารเข้าไปในป่าเลยเลยครับ แต่ว่าพอไปถึงกลางป่านี่ก็หยุดให้กองทัพอยู่ตรงนี้ และนางก็เดินตรงไปที่อาศรมฤาษีเพียงลำพัง เมื่อไปถึงก็ทักทาย แต่ท่านผู้ชมคงจะจำได้ว่าพระฤาษีนี่อยู่แต่กับพ่อกับแม่ ไม่เคยเห็นชาวมนุษย์มาก่อน และที่สำคัญฤาษีกไลโกฏิไม่เคยเห็นผู้หญิงมาก่อน เพราะว่าแม่ตัวเองนี่เป็นกวาง เมื่อนางอรุณวดีเข้าไปทักทาย ฤาษีกไลโกฏิก็ลืมตาขึ้นมา แล้วก็งงสงสัย แล้วก็ถามไปว่า อิ ไซสูน่าแปลกประหลาดพันนี้ เป็นสัตว์ชนิดไหนนี่สามีเห็น คือฉันนี่อยู่ในป่ามาตั้งแต่เกิด เวอร์ซาเห็นโบแรดโบกวางนี่ เขามันหอกบนหัว แล้วนี่ไซมึงเขามาหอกอยู่ที่หน้าอกอันนี้ ไหนไหนเป็นสัตว์ชนิดไหน ไหนเล่ามาให้ฟังทีนี่ แหลงได้ไหมนี่ นางอรุณวดีพอได้ยินพันนั้นก็ได้ทีเลยเลยครับ ใช้โอกาสนี้ตีเนียน
เออ ฤาษีเออ ฉันก็ไม่รู้พรือนี่ พอเกิดมาถึงแทนที่ว่าเขาให้ไปหอกตรงอื่น มาหอกหน้าอกตัวแลตา ไหนตะเอามือมาคลำเลยที ช่วยเช็คช่วยรักษาทีเดียวมันพันพรือ
ฤาษีก็ขาดสติเข้าไปถึงก็จับหน้าอกของนางอรุณวดี ขณะที่คลำหน้าอกของนางอรุณวดีทำให้ลืมคำสั่งสอนของพ่อก่อนที่จะตายไปเลย พ่อได้สอนเอาไว้ว่า ให้เจ้าระวังสัตว์ที่มีเขางอกอยู่ที่หน้าอก เขานั้นมันจะทำลายตบะของเจ้า พอฤาษีจับหน้าอกของนางอรุณวดีก็เป็นไปตามธรรมชาติเลยครับ เกมโอเวอร์ ทั้งสองคนก็เลยเถิดกันไปตามจินตนาการ ทำให้ตัวเองได้สูญเสียพรหมจรรย์ของตัวเองไป ทำให้ฟ้าฝนที่ไม่ตกตามฤดูกาลก็ตกลงมาอย่างหนัก น้ำเหมือนอีท่วมเลยเลยครับ เมื่อทำลายสมาธิของฤาษีกไลโกฏิเสร็จ นางอรุณวดีก็เชิญฤาษีกไลโกฏิเข้าไปอยู่ในเมือง
ไปอยู่ในเมืองกันวะพี่เออ ตอนนี้มานั่งให้ยุงขบอยู่เฉยเลย เรากับผัวเมียกันแล้ว อยู่ในปราสาทนู้นบายว่าลุย เอ้ย อีมานั่งอยู่เฉยในป่า
เมื่อฤาษีกไลโกฏิเข้าไปในเมืองได้พบกับพระราชาก็ได้พูดคุยกันว่าทำไมต้องทำกันถึงขนาดนี้ ถ้าอยากให้เราออกจากฌานตบะจริงๆ พูดกันดีๆ ก็ได้ ซึ่งฤาษีกไลโกฏิองค์นี้ก็มีความสำคัญในการเชิญให้พระนารายณ์อวตารลงมาเกิดเป็นพระราม แม้แต่ฤาษีกี่องค์ก็ไม่สามารถเชิญให้พระนารายณ์ลงมาอวตารได้ แต่ฤาษีองค์นี้สามารถเชิญได้เพราะมีบารมีแก่กล้าสูง ถ้าพี่น้องอยากฟังต่อ คลิปหน้ามาเล่าให้ฟังครับ